สนใจสอบถามหรือสั่งซื้ออุปกรณ์ตกปลา คลิกที่รายละเอียดข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ
อย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะ
ครับ
คุณไปจิกจิกอยู่ใช่ไหม ก็ใช้ชุดจิกธรรมดานี่แหละใช่ไหมแล้วก็ได้
ครับ
ปลาอินทรีมากิน
อืม
ใช่ไหมฮะปลาอินทรีมากินก็เยอะขึ้นมาใช่ไหมพอได้มาเสร็จก็บอกไหน
ครับ
เห็นบอกกันว่าต้องใส่สลิงผมไม่เห็นต้องใส่สลิงเลยก็ได้เหมือนกันอ่ะอย่างนี้พี่ตอบยังไงดีครับ
เอางี้ถ้าในทฤษฎีเนี้ยคุณลองไปเจอปลาฝูงนะครับ ผมให้คุณไม่มีสลิงนะครับกับมีสลิงคุณมาดูสัดส่วนกันว่าคุณจะเสียเหยื่อกี่ตัวนะครับ แล้วคุณจะได้ปลาขึ้นมากี่ตัว
ทีนี้ถ้าเป็นอย่างบอกสมมุติว่าไปก็คือพูดง่ายๆอ่ะฟลุกได้แค่ตัวเดียวบางทีมันเกี่ยวปากเกี่ยวเต็มมันไม่ได้ไปกัดโดนอันนั้นก็แล้วไปใช่ไหมฮะ
นะครับ อืม ครับ ครับ
อย่าไปเอาหนึ่งครั้งที่เคยได้แบบนี้มาแล้วจะมาเป็นมาตรฐานบอกทุกคนว่าไม่ได้บางทีวันนี้มันดูไม่ตลกหรอกแต่อีกหน่อยอะสมัยก่อนคุยกันมันไม่มีสื่อมันไม่มีอะไรใช่ไหมแต่วันนี้ใช่ไหมมันมี
ครับ ใช่
พิมพ์อะไรลงไปทำอะไรลงไปอย่างเงี้ยบางทีลืมลบลืมนู่นลืมนี่ก็เขาแคปหน้าจอทันก็ เรียบร้อย
ครับ
อ่า นะ
จริงๆแล้วปลาอินทรีถ้าเกิด มันไม่มีสลิงแล้วมันตกแล้วได้ตัวเนี่ยก็ไม่มีใครอยากใช้แล้วเขาก็ไม่ต้องใช้สลิงกันหมดหนึ่งประหยัดด้วยสองลดการระแวงของปลาด้วย
อืม
นะครับถ้ามันไม่ต้องใช้สลิงแล้วมันได้ตัวเงี้ยรับรองว่าทุกคนก็ไม่ต้องใช้กันหมดครับ
อืม
ที่มันต้องใช้ก็เพราะว่ามันขาดอยู่นั่นแหละครับ
ถึงต้องใช้
บางทีขาดจนเราหัวเสียครับตกลงไปเอ้า ขาดอีกแล้วเอ้าเปลี่ยนเหยื่อใหม่ๆแล้วนี่เพิ่งแกะจากซองนะปูมาเอาขาดอีกแล้ว
อันนี้ อันนี้ผมพูดถึงสองอย่างเลยนะพี่ทั้งสลิงใส่หน้าแล้วก็สลิงอยู่ในชุดเบ็ดจิกเลยนะสองอันเลยนะอันนี้พูดโดยรวม
ครับ ครับ ครับ
ไอตอนไปใต้เนี่ยคุณชูพงษ์นี่น่าจะรู้จักดีเลยนะ สับสับเลยนะผมไปตกปลาที่ภาคใต้ไปพี่ก็ไปรวมกับทีมนักตกปลาจังหวัดตรังน่ารักมากจังหวัดนี้
ครับ ครับ
เจอคำเนี้ยผมก็ขำเลย ด้วน
อ่า
ด้วนร้าวด้วนอะไรวะ
ก็เป็นเรื่องปกติครับคำว่าด้วนเราก็จะรู้กัน
เออ ด้วนร้าวผมก็อะไรวะเฮ้ยคืออะไรเหรอครับพี่ยังไงเหรอมันซอยอีกแล้วมันซอยบอกเอา
แล้วมันสอยเนี่ยคือมันสอยจังหวะที่เราปล่อยลงนะเรายังไม่ทำเลยบางทีเรายังไม่รู้ตัวเลยนะครับ
ขาดไปแล้ว
เราแค่ปล่อยเหยื่อลงไปเนี่ยกด free spool ปล่อยไปเนี่ยเอ๊ะทำไมเหยื่อไม่ถึงทักที
ม
นะ
ี ไปที่บอกไปตกที่ตรังไงพี่
ครับ
ฝูงอินทรีถ้าเอ้ยไม่ฝูงอินทรีฝูงประสาท
อืมโอ้โห
โดนด้วยเหมือนกันนะ
ตัวแสบเลย
วิธี วิธีถามพี่เอาไงดีวะเขาบอกแต่เชื่อมันอยู่ข้างล่างคิดว่ามันมีแน่นอนเราข้างล่างตัวใหญ่แน่นอน หมายที่เคยได้อังเกยก็ถามเฮ้ยผมว่ามีวิธีพี่ถามเอาวิธีไหนผมว่าต้องใช้เหยื่อหนักๆสัก150 กรัมหรือ200 กรัมแล้วฝ่าลงไปเลยพี่ เป็นไอเดียที่ดีนะ สักพักเป็นไงด้วนร้าว
ด้วนด้วนเหมือนกันครับ ปลามันเป็นมันฝูงต่อให้วิ่งลงไปเร็วแค่ไหนมันก็ตัวมันลอดตัวบนไปได้แต่ตัวล่างมันก็สอยครับเพราะว่า
ปลามันไวอ่ะ เออ
ไอ้ตัวบนเนี่ยมันโฉบไม่โดนแต่ตัวล่างเนี่ยมันรออยู่แล้ว
โดนเข้าไปหันมาค้อนผมเลยมันมองมึง เอาเหยื่อกูคืนมา
เพราะว่าปลาเหมือนที่เราเห็นในสารคดีมั้ยปลาสากมันวนเป็นฝูง
โอ้โหมันเยอะ
มันวนเป็นฝูงแล้วกว่าเราจะผ่าจากชั้นบนลงมาถึงชั้นล่างต้องผ่านปลากี่ตัวล่ะครับ
วน แล้วตอนคุยกันนะผมก็ขำก็นะเขาก็มาลื้อเหยื่อใช่ไหมพี่พอเสร็จแล้วเขาก็มาลื้อเหยื่อลื้อกันผมถามพี่ลื้ออะไรเหรอ
ครับ
หาเหยื่อตัวที่ประสาทไม่ชอบ <laughs> ผมบอกเดี๋ยวพี่ไอ้วันที่พี่ไม่ได้ปลาเนี่ยนะพี่ก็ไปสรรหาเหยื่อที่ประสาทชอบที่สุดแต่วันนี้พี่ไปหาเหยื่อตัวไหนที่มันทึบๆหน่อยมันไม่มีแสงมีไหม
โอ้โหมีด้วยเหรอ ครับ
<laughs> เป็นลื้อกันผมไม่ยืนขำอยู่แต่ไม่กล้าขำเสียงดังนะเดี๋ยวกลัว
ผมว่าเรา ผมว่าเราใส่สลิงซะก็จบปัญหาใส่สลิง
อะไรนะ
ก็
รีบเลยพี่รีบรีบ
ก็จบปัญหา
รีบ รีบณนาทีแล้วโอ้โหนานแล้วนะไปตังมา10 กว่าปีแล้วแป๊บเดียวเองเออไปไปมา เออแล้วพอเขาเลือกเหยื่อใช่ไหมผมก็ไปยืนขำอยู่ตอนแรกหาวิธีคือจะหลอกล่อไง <laughs> ใช้ขาต่อ
ครับ
เออ นั่นก็เป็นทริปคือที่ไปก็เป็นอย่างนั้นนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่จากพวกเราเด้อค่ะ บ๊ายบาย